รวม 3 ข้อนะครับที่ทำให้ทุเรียนใบร่วงจะมีอะไรบ้างมาติดตามคลิปนี้กันดูครับ ทุเรียนนะครับถ้าใบเริ่มร่วงเมื่อไหร่นะครับบ่งบอกได้เลยว่ามีปัญหาหนักเลยนะครับส่วนใหญ่มันจะทยอยร่วงนะครับส่วนใหญ่มันจะร่วงจากข้างล่างก่อนนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไปข้างบนแล้วสุดท้ายมันจะร่วงหมดต้นแบบนี้เลยแบบต้นนี้เลยนะครับสาเหตุนะครับทำไมปลูกทุเรียนแล้วใบร่วงอย่างนี้ร่วงจนหมดต้นอย่างนี้นะครับไม่เหลือเลยเหลือแต่กิ่งให้เราได้เป็นที่ระลึกนะครับสาเหตุนะครับมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ3ข้อนะครับข้อที่1นะครับก็คือทุเรียนนะครับขาดธาตุอาหารนะครับตอนแรกมันจะแสดงที่ใบก่อนนะใบมันอาจจะแบบเหลืองบ้างใบมันอาจจะไม่เขียวนะครับบางทีก็เป็นสีน้ำตาลบ้างอะไรบ้างนะครับมันจะเริ่มที่ใบก่อนนะครับหลังจากนั้นไอ้ใบที่แสดงอาการอ่ะมันก็จะร่วงลงมาอย่างเงี้ยนะครับร่วงแบบเนี้ยแล้วก็เป็นที่ใบที่1ใบที่2ใบที่3ใบที่4ไปเรื่อยๆนะครับจนหมดต้นก็คือเกิดจากการขาดธาตุอาหารนะครับธาตุอาหารบางอย่างนะครับพืชทุเรียนต้องการนิดเดียวนะครับแต่ขาดไม่ได้ขาดและเกิดอาการทันทีธาตุอาหารบางอย่างพืชทุเรียนต้องการเยอะนะครับก็ขาดไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสาเหตุที่พืชทุเรียนนะครับใบร่วงนะครับก็คือธาตุอาหารนี่สำคัญมากนะครับต้องให้พืชทุเรียนนะครับได้ธาตุอาหารให้ครบนะครับตามที่พืชทุเรียนต้องการนะครับไม่งั้นนะครับก็จะเกิดอาการใบร่วงได้นะครับข้อที่2ครับ วัสดุปลูกนะครับ นี่ครับอย่างอันนี้นะครับ ดินนะครับดินอย่างแข็ง ดินอย่างแข็งดินอย่างแน่นนะครับจำง่ายๆเลยครับพืชทุเรียนนะครับไม่ชอบดินเหนียว ขนาดเรานิ้วกดไปมันยังไม่ลงเลยนะครับแล้วลองนึกสภาพว่ารากทุเรียนจะชอนชัยไปได้หรือเปล่ามันต้องใช้แรงในการชอนชัยสูงมากแล้วยิ่งโดนน้ำมันยิ่งเหนียวยิ่งแน่นนะครับพอแน่นปุ๊บเนี่ยคือใบนะใบทุเรียนนะใบทุเรียนเนี่ยต้องการคาร์บอนใช่ไหมคาร์บอนไดออกไซด์นะมันจะดูดคาร์บอนเข้าไปคายออกซิเจนออกมาให้เรานะครับอันนี้คือใบแต่ว่ารากสลับกันครับรากทุเรียนต้องการออกซิเจนครับต้องการออกซิเจนทีนี้ถ้าดินมันแน่นนะครับดินเหนียวดินแน่นเนี่ยรดน้ำแล้วน้ำขังเนี่ยออกซิเจนไม่มีนะครับเหมือนเราอยู่ในที่ทึบอะที่ทึบห้องที่ปิดสนิทเลยไม่มีอากาศระบายนะครับมันก็ทำให้ขาดออกซิเจนพอขาดออกซิเจนรากมีปัญหานะครับใบก็เลยร่วงอย่างนี้นะครับใบก็เลยร่วงแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวัสดุปลูกนะครับดินนะครับก็มีความสำคัญนะครับในการปลูกพืชทุเรียนต้องใช้วัสดุปลูกที่มีคุณภาพนะครับเพื่อป้องกันอาการใบร่วงทุเรียนครับ ข้อที่3ครับแมลงครับแมลงศัตรูพืชทุเรียนนะครับก็เป็นสาเหตุสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ใบทุเรียนร่วงนะครับตอนแรกนะครับใบแมลงนะโดยเฉพาะแมลงปากดูดนะถ้าแมลงปากกัดมันไม่เท่าไหร่ก็คือกัดปุ๊บมันก็ใบก็ขาดไปใช่ไหมใบขาดมันไม่ร่วงนะคือมันกินใบเข้าไปเลย มันกินใบเข้าไปเลยนะครับใบมันไม่ร่วงแต่ถ้าแมลงปากดูดเนี่ยมันดูดน้ำเลี้ยงครับดูดน้ำเลี้ยงนะครับใบก็ยังอยู่ปกตินะครับแต่สักพักเนี่ยมันเริ่มสังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับใบก็เริ่มร่วงนะครับเพราะฉะนั้นแมลงศัตรูพืชนะครับสำคัญมาก นะครับศัตรูพืชทุเรียนนะครับสำคัญมาก ถ้าป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไขก็จะดีมากนะครับ เป็นแล้วมาฉีดพ่นนะครับสารเคมีนะบางทีก็เป็นอันตรายต่อคนด้วย มีวิธีป้องกันนะอย่างที่เคยทำคลิปไปก็คือฉีดพ่นอัมเบล่านะครับได้ผลดีนะครับฉีดกันไว้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ป้องกันแมลงพรางพืชทุเรียนของเราจากแมลง อันนี้ก็คือ 3 ข้อนะครับสาเหตุที่ทำให้พืชทุเรียนใบร่วงนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะครับถ้าใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนอย่าลืมตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันครับ สวัสดีครับ